ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DDRIW11TV นะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ คนที่เข้ามาดูคลิปผมคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องเราด้วยนะครับ โอเคครับ ไปรับชมความสนุกจากทางช่องเราได้เลยครับ
ครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง DDRIW11TV นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกมfoodgang นะครับผม ในวันนี้นะครับไม่มีผักใหม่นะไม่มีอาหารชนิดใหม่ครับ แต่ว่าเราจะมา เล่นพี่ทอมกันนะครับผมเป็นการระบายอารมณ์ความเครียดนะครับผม ในช่วงนี้ก็ เรา อาจจะเจอกับเกมนี้ค่อนข้างจะบ่อยหน่อยนะ <laughs> ก็ ผมเองก็ไม่รู้จะ cast เกมอะไรด้วยพูดตรงๆเลย นี่เฉี่ยวหน้าไปหนึ่งที โอ้โหย เรียกว่าแลกกัน โอ้โหย นี่แน่นี่แน่ โชคปืนพี่กล้วย จุ๊ย เจี๊ยเอ้ย บวก ฮึบ โอ้โหยพี่ซูชิโอ้พี่ แรงจังเลย โอ้เชี่ยมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่นะไม่ซะละ เฮ้ย กระโดดโอ้ย โอ้โหแม่งยิงติด พี่ทอมพี่เบอร์เกอร์เจอกับพี่เนื้อและพี่ มันเป็นอะไรนะเมื่อกี้นะมันใช่ ช่างแม่งเถอะ เขาเรียกว่าคอมโบ โอ้ย โอ้โห โอ้โหยิงติด ไม่ได้ฆ่าใครเลยกู ยืนยิงอยู่นี่แหละ โอ้ยข้างบนเขามีประเด็นกันขึ้นมาก่อน อื้อฮือฮือฮือกลัวแล้วจ้า เชี่ย ชอบติดจังวะ เฮ้ยพี่ อุ้ยชะ ได้อะไรบ้างอ่ะ เปิด ได้ตังค์ ได้พี่บิลลี่ได้พี่ทอม พี่ทอมพี่กล้วยเจอกับพี่บรอกโคลี่แล้วก็พี่แตงโม วิ่งไปลูกวิ่งไป จะทำเสียงหลอดทำไม นี่แน่ เอ้ยเชียว เฮ้ย double kill เลยหรือ เชี่ย เฮ้ยทำไมเอ้ย ทำไมไอ้เชี่ยนี่มันโกงอย่างวะ โอ้ หนีไปไหนวะ เนี่ยทำไมกูต้องติดไอ้เชี่ยนี่ตลอดเลยวะ เอ้ยไม่เสือกเด้งกลับมาได้ด้วยนะ โอ้โหชิดเข้แม่งโคตรโกง